คนไข้ตรวจพบเชื้อหนองใน แต่แฟนตรวจไม่พบแบบนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดขึ้นได้ไหมคำตอบคือเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องตกใจนะว่าคนไข้เนี่ยจะไปนอกใจหรือไปมีกิ๊กกับคนอื่นนะครับ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ อันดับแรกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นจากคนไข้เนี่ยไปรับเชื้อมาก่อนที่จะพบกับแฟนคนปัจจุบันนะครับ พอตัวร่างกายมีเชื้อเนี่ยก็อาจจะตรวจพบได้ตอนที่มาคบกับแฟนคนปัจจุบัน แล้วก็เพิ่งทราบได้นะครับ เพราะว่าหนองในส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีอาการ ทีนี้ถามว่าทำไมแฟนถึงไม่ติดครับ เช่นแฟนอาจจะตรวจเร็วเกินไปอยู่ในระยะฟักตัวอาจจะตรวจไม่พบนะครับคนไข้กับแฟนอาจใช้ถุงยางป้องกันหนองในก็เลยไม่ติดแฟนนะครับ หรือบางทีเนี่ยการตรวจที่ผิดตำแหน่งครับ เช่นของคุณผู้หญิงเนี่ยควรจะต้องตรวจโดยสวอปจากปากมดลูกไปตรวจหาเชื้อหนองในบางผู้หญิงบางคนไปตรวจโดยใช้ตรวจจากปัสสาวะเนี่ยก็อาจทำให้ไม่พบเชื้อเพราะว่าเชื้อบริเวณนั้นเนี่ยน้อยได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยแฟนอาจจะเคยรับเชื้อมาจากคนไข้ด้วย แต่ว่าแฟนอาจจะเคยรักษาได้ยาฆ่าเชื้อมาก่อน หรือภูมิคุ้มกันร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรง อาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะที่เคยตรวจหนองในไปแล้วติดเชื้อแล้วแฟนไม่ติดอันเนี้ยยังไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ มาปรึกษาคุณหมอโดยตรงก่อนหรือว่าถามคุณหมอที่เจ้าของไข้โดยตรงก่อนนะจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็สบายใจนะครับ